สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอการเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเทคนิคการทำงานออนไลน์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะทำโดยทีมงานสยาม MLM ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับการสมัครใช้อีเมลนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างของ Hotmail มานะครับ วันนี้ นี่คือหน้าตาของ Hotmail ครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาที่ hotmail.com นะครับ ก็จะมาเจอหน้าตานี้ นะครับดูข้างล่างนะครับ จะมีคำสั่งลงทะเบียนอยู่นะครับ ในการที่จะลงทะเบียนเพื่อใช้บริการของ Hotmail นะครับ เราต้องมากดคำสั่งที่ลงทะเบียนครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับก็เราต้องกรอกในส่วนของรายละเอียดผู้ที่จะใช้ นะครับ รายละเอียดข้างล่างนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องกรอกให้หมดเลยนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลตรงนี้เสร็จนะครับ ก็กดยอมรับเงื่อนไขข้างล่างนะครับ แล้วระบบก็จะพาเข้าไปใน อีเมลนะครับ ครับ นี่คือหน้าตาของ Hotmail นะครับ หลังจากที่เรากดเพื่อที่จะยอมรับเงื่อนไขนะครับHotmail ก็จะพาเราเข้ามา ในระบบของอีเมล นะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วย หน้าตาตามวิดีโอนะครับ ก็คือเป็นกล่องขาเข้าอีเมลขยะแบบร่างส่งหรือว่าลบข้างบนก็จะเป็น นะครับคำสั่งต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเทคนิคนะครับ เทคนิคการ สร้างนะครับ การสร้างจดหมายตอบรับอัตโนมัตินะครับ เรามาดูกันที่คำสั่งฝั่งนี้เลยครับ นี่ครับ ให้เรามาที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็กดที่ตัวเลือกเพิ่มเติมครับ ครับ หลังจากนั้นก็จะโชว์คำสั่งพวกนี้นะครับ เกี่ยวกับการจัดการบัญชีนะครับ เราก็มาเลือกที่ส่งข้อความตอบกลับขณะลาหยุดอัตโนมัตินะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ ครับเรามาในส่วนของรายละเอียดข้างในนะครับ ข้อความตอบกลับขณะลาหยุดนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกอยู่ 2 อันนะครับ อันที่ 1 ก็คือไม่ต้องส่งข้อความตอบกลับใดๆขณะลาหยุดนะครับ แต่ว่าขณะนี้คือเราต้องการที่จะทำข้อความนี้เพื่อที่จะให้ตอบกลับนะครับ เราก็มาเลือกที่อันนี้ครับ ส่งข้อความตอบกลับขณะลาหยุดไปยังผู้ส่งอีเมลถึงฉันนะครับข้างล่างนี้ก็คือเป็นข้อความนะครับ เป็นข้อความที่เราจะต้องใส่เนื้อหาเข้าไป เพื่อที่จะให้อีเมลฉบับนี้นะครับ ถูกส่งไปยังผู้ที่ส่งอีเมลมาหาเรา นะครับ ส่วนคำสั่งข้างล่างนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือไม่ต้องติ๊กไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ไว้นะครับ ข้อความตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้จะส่งไปเฉพาะผู้ที่เป็น contact ของเราที่มีอยู่ใน Address Book ใน Hotmail เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องการที่จะให้ทุกคนนะครับที่ส่ง mail เข้ามาเราได้รับข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ตัวข้อความกันนะครับ โอเคครับนี่ไงครับก็เป็นตัวข้อความเอาเป็นข้อความตัวนี้แล้วกัน นะครับ หลังจากที่เราสร้างข้อความตรงนี้เสร็จนะครับสามารถที่จะใส่ได้ทั้งรูปภาพแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ เป็นข้อความตอบรับอัตโนมัตินะครับ นะครับ หลังจากที่เราได้สร้างข้อความเรียบร้อย นะครับเราก็มากดปุ่มบันทึกครับเพื่อที่จะ บันทึกตัว ข้อความที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับกดปุ่มบันทึกที่ตรงนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาที่จดหมายนะครับจะมี ตัวอย่างนะครับของข้อความตอบรับอัตโนมัติไปหาเราในอีเมล นะครับเรามาดูกันครับว่าใช้ได้ไหม ครับ มาเปิดดูกันนะครับว่าตัวอย่างข้อความตอบรับอัตโนมัติของเรานี้ใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับเราก็ได้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติมาแล้ว นะครับในส่วนของข้อความตรงนี้ก็ แล้วแต่ว่าเราจะ ทำเป็นข้อความลักษณะแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อที่จะให้ได้ดูกันว่าเรามีอีกทางหนึ่งนะครับที่จะโปรโมตตัวเราเองนะครับจากผู้ที่ส่งอีเมลเข้ามาหาเรา นะครับเราตั้งให้ตัวอีเมลตัวนี้นะครับตอบกลับไปยังกับทุกคนที่ได้ส่งอีเมลเข้ามาหาเรานะครับ เดี๋ยวส่วนเทคนิคในการทำนะครับเทคนิคในการทำอีเมลที่มีรูปภาพเราก็จะได้มาศึกษากัน นะครับ ในลักษณะการที่เราจะสร้างแบบร่างไว้นะครับสมมุติว่าตอนนี้คือผมต้องการที่จะสร้างเป็นแบบร่างจดหมายไว้สักหนึ่งฉบับเพื่อที่จะไว้ส่ง ให้ กับบุคคลที่เราต้องการที่จะส่งนะครับทำไม่ยากเลยครับผมจะเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะ ใช้คำสั่งเลือกตรงนี้หมดเลย นะครับ ครับหลังจากที่เราเลือกแถบนะครับเลือกแถบตรงนี้หมดนะครับในส่วนของข้อความเราก็ใช้คำสั่ง copy ครับคลิกเมาส์ด้านขวานะครับแล้วก็เรามาเลือกคำสั่ง copy นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเมาส์ด้านขวานะครับเลือกคำสั่ง copy ครับจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปที่สร้างนะครับก็คือเราต้องการที่จะสร้างแบบร่างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอาไว้เป็นแบบต้นฉบับเพื่อที่จะใช้ส่งนะครับครับเรามาที่เนื้อหา mail นะครับเราก็คลิกเมาส์ขวานะครับแล้วก็ใช้คำสั่ง วางเลยนะครับข้อความทั้งหมดก็จะถูกวางในเนื้อหา นะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ชื่อเรื่องนะครับว่าเราต้องการที่จะตั้งตัวชื่อเรื่องอีเมลนี้ว่าอย่างไร ผมตั้งง่ายๆแล้วกันนะครับผมจะ copy ข้อความตรงนี้มาเลย นะครับ รับ 380,000 กับการทำงาน60วันนะครับ ผมจะ copy ตัวนี้มาเลย ครับก็ นะครับใส่ชื่อเรื่องนะครับรับ 380,000 กับการทำงาน60วันนะครับ โดย TVI Express นะครับหรือว่า TVI Express ดีกว่านะครับ TVI Express นะครับ ครับหลังจากที่ข้อความเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชื่อเรื่องถูกตั้งเรียบร้อยเราก็มากดที่บันทึกแบบร่างครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สังเกตเห็นนะครับว่าแบบร่างตัวนี้ก็จะโชว์ขึ้นมา1ฉบับนะครับ ในลักษณะการส่งนะครับ ก็ให้เรากดมาที่แบบร่างเลยนะครับ แล้วก็เราก็มากดที่จดหมายฉบับนี้นะครับ เป็นแบบร่าง ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มากดที่ส่งต่อนะครับ มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการส่งอีเมลนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ในลักษณะการทำงานของผมเนี่ย ไอ้พวกนี้ครับผมจะลบออกหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ทำให้ mail ที่ผมส่งไปเนี่ยเป็น mail forward นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วผมก็จะไม่ส่งหลายๆคน เพื่อที่จะให้หลายๆคนรู้นะครับ ว่าผมได้ส่ง mail ออกไป ส่งไปยังหลายๆท่านนะครับ ผมก็จะมาที่ แสดงสำเนานะครับ แสดงสำเนาถึงและสำเนารับ ผมก็จะกดตรงนี้นะครับ มันก็จะแตกฟังก์ชันออกมานะครับ ผมจะใส่อีเมลแค่1อีเมลเท่านั้นนะครับ ในช่อง ตรงนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผมจะมาใส่ที่สำเนารับครับ ไม่ว่าจะเป็นกี่อีเมลก็ตาม นะครับผลดีของการทำลักษณะนี้นะครับ ก็คือว่าจะทำให้นะครับอีเมลทุกฉบับที่เราส่งไปนะครับ มีชื่อแค่เพียงชื่อเดียวเท่านั้นก็คือผู้รับอีเมลนะครับ ถ้าเกิดหากว่าเรามาใส่ที่ ตรงนี้นะครับ เป็นสำเนาถึงนะครับ ในการส่งอีเมลไปเนี่ย อีเมลทุกฉบับนะครับ เป็นชื่ออีเมลทุกคนเลยนะครับ จะไปแสดงให้เห็นนะครับว่าเราไม่ได้ตั้งใจส่งหาเขาคนเดียว ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็น อาจจะเป็นจุดเล็กจุดน้อยนะครับ แต่ก็คือเป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ไม่มีใครนะครับที่ต้องการที่จะรับ mail forward มาจากผู้อื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการทำงานนะครับ เพื่อที่จะ ให้ในลักษณะการส่งอีเมลเนี่ย ดูไม่น่าเกลียดแล้วก็ ผู้รับนะครับ เต็มใจที่จะอ่านนะครับ เป็น mail ที่ถูกส่งโดยตรงครับ ไม่ใช่เป็น mail forward ครับ